เวลาจอดนานๆเริ่มโลเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นนะฮะ ตัวนี้มันไม่เกิน30ตัวนี้ขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น เซอร์เริ่มสูงขึ้นแล้ว Toyota Fortuner ปี 2005 แปลงโฉมนะครับ ใส่ไฟใส่อะไรมาปัญหา อันนี้คือ ถอดตัวแอร์ไปแล้ว ถอดตัวแอร์ไปแล้วนะครับถอดตัวแอร์ไปแล้ว ไปดูฝั่งนู้น ฝั่งซ้ายนะฝั่งซ้ายถอดตัวแอร์แบบไม่ยกน้ำปัด ตัวนี้ปี 2005 แปลงโฉมครับ แปลงไฟมาใหม่ ดูสภาพคอยเย็นครับตัวนี้ สภาพคอยเย็น ออกมาก็ประมาณนี้นะฮะ สภาพคอยเย็น ไดเออร์ ดำให้ไดเออร์ถอดแผงมาแล้ว คอม ตัวนี้กำลังไม่ดีนะฮะ มันดำกำลังไม่ค่อยดีกำลังไม่เต็มร้อย จะทำการเปลี่ยนคอมใหม่ โอเค ตัวนี้คอมใหม่นะครับ นี่คอมเก่า ระบบดำนะครับ พุ่งมาดำเยี่ยมเลย ล้างระบบแผงเปลี่ยนมาใหม่นะ ระบบดำ ใส่ F เข้าไปแล้วครับใส่มาน้ำมันดำเมี่ยมเลยนะครับ น้ำมัน ดำ คอยเย็นใหม่นะครับจะใส่ได้ ประกอบไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 4 ธันวาคม นะครับ เปลี่ยนคอมใหม่นะครับ เปลี่ยนสายใหม่ เปลี่ยน pressure ใหม่ ตัวนี้มาแก้ไขนะครับเป็นมาแก้ไข องศานะครับกับ 6.5 องศา โอเค 6.5 องศาโอเคนะครับ